สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการทำเอ่อขั้วหม้อไฟนะครับ ซึ่งมันขาดแล้วก็จะทำ ใส่ไม้นะครับ ก็ทำแบบบ้านๆนะเอาไม้ไผ่นะครับ ที่ตัดแบบวงกลมนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เอาดินมาล้อมตัวนะครับ ว่าทำจะออกแบบ เหมือนตรงนี้ไหมครับ วันนี้นะครับเราก็ต้มตะกั่วนะครับ ที่ละลายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ เครื่องมืออาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่แต่ครีมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ กลัวกลัวก็ร้อนนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการไปไปไปเทนะครับ ว่า เกิดจากอะไรบ้างครับ สิบสเอ้ยเอ้ยฮอน นี่ครับ เทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปต้มไว้นะครับตัวนี้ ต้มตะกั่วไว้ ทำครัวแบบบ้านๆนะครับ ต่อไปก็ทำการแกะออกนะครับ ดินออกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับครัวแบตนะครับที่ทำเองนะครับ ต่อไปก็ทำการมาใช้งานได้ครับ ขอบคุณครับที่สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ